หม่อมหมูแดกเที่ยว อ่ะวันนี้ก็มาแบบเป็นแก๊ง นะครอบครัวของหม่อมหมูของเรานั่นเอง มาที่ตลาดปลาชลบุรีนี่พาอาม่าอากงแล้วก็พี่สาว มาเที่ยวนะเนื่องจากว่าอากงก็เพิ่งหายป่วยจากการผ่าตัด ก็เลยพามา เปิดหูเปิดตาออกกำลังกายสูดอากาศที่สดชื่น วันนี้แวะมาที่ตลาดปลาชลบุรี แล้วก็รีวิวไปด้วยในตัวเลยนะพามาเป็นครอบครัว นี่ก็อาจจะแซวอะไรไม่ได้มากนะ นี่ให้ดูของก่อนออเดิร์ฟง่ายๆหลังจากเดินเข้ามาจอดรถไปรถส่วนตัวกัน จอดรถเสร็จก็มาจอดนะช่วงประมาณเกือบเที่ยงวัน ก็ร้อนอยู่ในนี้ ช่วงที่มาก็วันอาทิตย์นะคนก็จะเยอะอยู่ หาที่นั่งให้อากงอาม่าก่อน แล้วค่อยไปเดินสำรวจกันนี่อากงสุดหล่อของเราตอนนี้ก็เดี๋ยวมี music นะ ความรักของอากงกับอาม่าไปดูในช่องได้ ทำมิวสิกวิดีโอ คู่รักอมตะนิรันดร์กาลให้ชมแล้วภายในช่องหม่อมหมูใครอยากจะดูก็ไป search หาดูได้ อ่ะสำรวจ หลังจากให้อากงอาม่า ที่นั่งที่แล้วนี่สำรวจของอีอีนางเห็ดสดก็คืออีหาเข้าตู้โทรศัพท์เซลฟี่ก่อนเลยนะ นี่บอกให้เดินสำรวจ ไม่ยอมสำรวจนี่ ก็จะเรียกให้ออกมาได้เสด็จออกมาดูได้แม่ นี่ก็โซนนี้ใครเคยมาก็คงจะรู้ดีว่ามีมุม เหมือนคล้ายๆร้านญี่ปุ่นนะนี่อาหารจัดร้านแบบสไตล์ญี่ปุ่น อะไรพวกนี้นะ ก็สามารถมาเซลฟี่ได้อารมณ์คล้ายๆคาเฟ่ย่อมๆนะแต่ละร้านก็ร้านไหนถ้าแต่งสวยก็ขอก็ไปยืนเข้าไปถ่ายเลยก็ได้เนี่ย นะวันที่มาก็ ค่อนข้างจะร้อนหน่อย แดดเปรี้ยงเลย ให้สำรวจรอบๆก่อนนี่มุมปลาหมึก แน่นอนอีเห็ดสดหรืออีนางหม่อมหมูของเราก็ไม่ลืมที่จะทำท่าแอปเบล เนี่ยจังไรจริงๆมือจะเข้าไปทำไมเยอะแยะ จะเซลฟี่กับทุกอย่างที่ขวางหน้าอะไรสวยไม่สวยกูกูขอทะเลแถนะ แถเข้าไปก่อน ร้านต่างๆก็จะมีจัดแบบของปลอมบ้างนะเพื่อให้ดูสวยงามก่อนส่วนของจริงทำออกมา แดกได้แดกไม่ได้กันแล้วแต่คุณนะตาดีได้ตาร้ายเสีย ก็ดูกันเอาเองแล้วกันว่ามีอะไรบ้างไอ้ตรงไอติม นี่ร้านเหล้าร้านเบียร์อาแซฮีอาซาฮีอะไรก็ว่ากันไป โซนถังขยะสำหรับแดกของแล้วก็ทิ้งได้นะกล่องก็เป็นกล่องโฟมมีช้อนส้อมให้ นะแล้วก็ทิ้งสำเร็จรูปเลยไม่ต้องมีจานไปล้างกัน ใครจะซื้ออะไรกินก็ดูได้ มีตั้งแต่นมของหวาน น้ำ เนี่ยน้ำสีน้ำอัดลมน้ำอะไรก็แล้วแต่มีเพียบไปหมดเลย แล้วก็ ถ้าคุณดูแล้วร้านไหนดูแล้วสวยๆก็ไปยืนถ่ายได้นะ นี่อาหาร สีสันน่าแดกไหม หยิบไปชั่งกิโลไปชิ้นละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปตามป้ายเราก็ถ่ายคร่าวๆให้ดูคงไม่ไปถ่ายแบบเจาะว่าเอ้ยมันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะราคาก็อาจจะต้องผันผวนไปเมื่อการเวลาผ่านไปณวันนี้อาจจะราคานี้ ครั้งหน้าคุณอาจจะมาอีกหนึ่งปีราคามันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้เพราะนั้นก็ เอาหน้างานเลยนะใครอยากจะกินอะไรก็ไปดูที่หน้างานกันเองนี่ร้าน อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านแบบหลังคามุงนะไม่มีแอร์ไม่มีอะไรค่อนข้างจะร้อนถ้ามาตอนเที่ยงวัน เวลาที่เหมาะสมน่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะ ว่าอากาศร้อนมากเนี่ยในนี้ก็จะอบอ้าว ที่อากงอาม่ายืนนี่สเต็ก เป็นของปลอมทั้งนั้นเลยนะทางนี้รูปภาพทำเหมือนแบบ สวยหรูน่ากิน แล้วก็ตู้ต่างๆตู้กาชาคูปองอีเฮสดก็จะชอบไปเซลฟี่กับตู้พวกนี้นะซึ่งมันไม่สวยนะ แต่อีนี่สมองท่าทางจะกลับตาลปัตรจะชอบไปยืนเซลฟี่จะให้เซลฟี่กับตู้พวกนี้ แดกเสร็จก็มีที่ล้างมือให้นะห้องนงห้องน้ำไม่ต้อง เสียเงิน น้ำอัดลมโบราณ นี่ซาซีก็คือน้ำอัดลมนี่แหละแล้วก็มา เขาเรียกว่าอะไรปั่นๆเอา ร้านจิปาถะ ของแดกก็หลากหลาย ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบหรือเปล่านี่ออกมาโซน outdoor หน่อยข้างนอก ก็จะมีแบบร้านสไตล์ญี่ปุ่นป้ายญี่ปุ่นนะ ใครอ่านไม่ออกก็ชี้เมนูแม่งเข้าไปเลยนะมีสแกนจ่ายได้ด้วย ช่วงกลางวันก็แดด ร้อนมากๆไอ้ที่เดินสำรวจนี่เหงื่อซกเลยนะเนี่ย ขนมปังปลาทั้งโกโกนักบินน้ำเต้าหู้ เครื่องอะไรก็ว่ากันไปนี่เอาถังมาตกแต่ง ตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเย็น นะช่วงกลางวันก็จะมีลมหน่อยเดี๋ยวก็คงจะย้ายออกย้ายอากงอาม่าออกมาตรงโซนนี้แหละ นี่ขนมปงขนมปัง เพฟเฟิลวัฟเฟิลอะไรก็ว่ากันไป นะเค้กเคิร์ก โดนัท นี่ตรงนี้ก็มายืนขอเขาถ่ายได้นะไม่ห่วงถ้าคุณเห็นว่าร้านไหนสวยๆก็เข้ามาเลย เนี่ยมุมเซลฟี่ต่างๆก็ได้รู้สึกเหมือนว่าอยู่ที่ญี่ปุ่น นี่สวนแอปเปิล ต้นไม้ปลอมนะแอปเปิล ไม่ไม่ลืมทำท่าปัญญาอ่อนเหมือนเดิม ทำท่าเหมือนกับจะน่ารักนะแต่ดูแล้วน่ากระน่ากระทืบมากกว่านี่ทำเป็นหมุนจะให้ทำเอ่อ music slow กูไม่ทำอยู่แล้วนะอุบาทจริงๆนะทำเป็นโชว์หุ่น ดูช่วงกลางวันแดดเปรี้ยงเลย นะผู้คนก็ไม่กล้าออกมาจากแดดนะเห็นอย่างเนี้ยมันไปหลบใน ในที่ร่มกันหมดนะเนี่ย มีเห็ดสดนี่แหละแอร์ต้องให้มันออกมาถ่ายเพื่อจะได้ทำคลิปสำรวจรอบบริเวณตลาดปลาของเรา ไอติม ยอดฮิต นะ เดินสำรวจไปก็เหล้าถังเหล้าปั่น ถ้าแดกไปช่วงกลางวันก็น็อกอ่ะมันเลยดูแล้วไอ้ร้านโซนเนี้ยก็น่าจะเป็นช่วง เย็นๆถึงหัวค่ำนั่นแหละเพราะว่าจะมีลานดนตรีด้วยนี่ดนตรี music folk song หรือยังไงตรงนี้ นะมีแดกเหล้าเชียร์บอลอะไรกันตรงนี้ นะของมึนเมาก็ ตัวใครตัวมัน ใครจะแดกยังไงก็ ตัวใครตัวมันนี่ อากาศค่อนข้างจะร้อนเนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนเหล้าปั่นเหล้าถังอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็ เด็กและเยาวชนไม่ต้องมานั่งแดกหรอกเมื่อยเปล่าๆนะแดกไปก็เท่านั้น อาหาร ตามสั่งหรือยังไงแซลมอน เมนูต่างๆให้สำรวจรอบๆพื้นที่บริเวณที่มาก่อน ก็ความกว้างก็พอประมาณ สามารถเดินเข้าไป วนรอบๆดูได้นะร้านอาหารมีหลากหลายมีเก้าอี้โต๊ะให้นั่งนี่แล้วแต่แถเข้าไปอีกแล้วอืม ฮะ บอกพอพยายามกำกับให้ถ่ายไอ้นี่ทั่วบริเวณอีหากล้องกูมันถ่ายได้ทั่วแล้ว ตัวมันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เลยนะก็เลยต้องมานั่งพากใส่อย่างนี้นะจริงๆแล้วไอ้พิธีกรมันควรจะยืนนำพูดนะแต่อีนี่ไม่มีความสามารถอะไรเลยนอกจากเรื่องแดก นอกนั้นก็โง่ทั้งคลิป <laughs> อีฮา นี่สตรอเบอรี่หรือยังไงหรือสตอแหลของมัน ก็มายืน ถ่ายได้ไม่แดกก็ยืนถ่ายได้เห็นร้านไหนสวยเข้าไปเลยเข้าไปถ่ายได้เลย ให้ดูบรรยากาศแบบอัปเดตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเพิ่งไปมาไม่กี่วันนี้เองประมาณเนี่ยเดือนมีนาเนี่ยแหละ นี่ให้ดูนะยืนถ่ายคู่กับป้ายเขาได้ร้านเขาได้ มุมแบบสไตล์ญี่ปุ่น ถ่ายให้เห็นรอบๆโต๊ะนั่งม้านั่งตรงนี้นั่งไม่ได้นะจ๊ะเนื่องจากว่าแดดออกซะร้อน ก็ต้องไปหามุมนั่งหลบกันก่อนถ้าใครมาช่วงกลางวัน นี่ นะเนี่ยนี่พยายามจะบอกให้ถ่ายรอบบริเวณนะคะอีห่า กูบอกให้มึงเดินสำรวจให้ทั่วอีนี่มัวแต่เซลฟี่นะมันน่ากระทืบจริงๆนี่ผมเลยต้องเดินมาสำรวจเองยังสำรวจไม่ครบเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดมัวแต่ถ่ายเอื้อยเจ้ยเนี่ยรับรองคลิปก็ยาวเป็นชั่วโมงอีกเนี่ยก็เลยต้องรีบนำมาอย่างนี้ จะเห็นว่ามีโซน เก้าอี้นั่งหลบในมุมร่มก็มีนะ แบบร้านเปิดกันไม่มีแอร์ไม่ได้ติดแอร์ ส่วนวิธีการมาก็ Google Map จ้ะ พิมพ์ไปเลยตลาดปลาชลบุรีเดี๋ยวมันนำทางคุณมาแน่นี่ป้ายจราจรอะไรก็แล้วแต่ร้าน สไตล์ญี่ปุ่นหรือจะเป็น ของไทยอะไรก็แล้วแต่ จัดแบบสวยงาม ราคาก็เป็นมิตรหรือไม่เป็นมิตรก็ไปลองดูเองแล้วกัน ก๋วยเตี๋ยว เห็นไหม ทำท่าแอบเบล ไม่ใช่เด็กแล้วหนังหน้าก็เหี่ยวแล้วอีห่า นี่ อะไรไอติมสองรสชาติ ก็จะโชว์แบบสวยงามหน่อยพวกนี้เป็นของปลอมเวลาทำออกมาจริงอาจจะไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะ รูปน่ะสวยแต่เวลาทำ <laughs> ออกมาจริงก็แล้วแต่ โน่นเห็นไหมนี่ของจริงยาวเฟ้ยเลยไหมของอีโน อันนี้ก็เป็นรูปโชว์นะมาติดของปลอม ไม่แดกอะไรเลยอีห่า เดินสำรวจปล่อยอากงอาม่ามาทริปนี้ก็ปล่อยเกาะไป แล้วก็เดินตูดบิด หุ่นเป็นสี่เหลี่ยมเลยอีห่าแดกซะจนอ้วนหน้าหน้าโตหัวโตปากเหม็นไปหมด นะเหงื่อออกนี่กลิ่นตัวเหม็นมากอีนี่สกปรกโสโครกต่ำทรามที่สุดนี่ อ่ะสำรวจไปเรื่อยๆโดนัทคุกกี้เค้กอะไรก็ว่ากันไป ในตู้กระจกกันฝุ่นกันอะไร สะอาด นะบรรยากาศร้านก็สะอาดสะอ้าน ทางเดินก็เป็นแบบ ภาษาญี่ปุ่นบ้างอะไรบ้าง นะจะเห็นหลายๆหลากมุมนะมีห้องนงห้องน้ำ สุขคงสุขาก็มีตรงนี้ ก็ขับรถก็มาจอดได้มีลานจอดรถอยู่นี่มุมเซลฟี่ของมันเป็นอะไรกับพวกไอ้ตู้แบบนี้ไม่รู้นะอีนี่หน้าตาท่าทางน่าจะเป็นโรคจิตนะเห็นความสวยคือแยกแยะความสวยไม่ออกไง จะวิ่งแถเข้าไปหาตู้อะไรก็ไม่รู้ไอ้ที่แบบสกปรกสกปรกอ่ะอ่ามันจะชอบยืนเข้าไปเซลฟี่นะ แล้วแทนที่จะถ่ายเออเขาเรียกอะไรไอ้ร้านที่มันสวยๆหน่อยนะ สมองน่าจะพิการอะไรสักอย่างเรื่องความสวยของมันนะ นกเป็ดน้ำไอติมนะก็จะมีเนี่ยของหวานอ่ะเต็มไปหมดอ่ะ ใครอยากกินอะไรก็หลากหลาย นี่เห็นไหม ของหวานเสียบไม้ปลามงปลาหมึกทอดกรอบราคาก็ติดบอกไว้ อืมเอาอีกแล้วเห็นไหมเป็นอะไรกับตู้นักหนาเนี่ยบอกสวยมากเลยสวยมากเลยอีฮา สมองน่าจะไปหมดแล้วนะพี่กงพิการหมดแล้วเห็นความสวยแบบประหลาดประหลาดมาก ทั้งนั้นที่มันไม่สวยอีนี่ก็ว่าสวยนะนี่ อ่ะเดินสำรวจต่อดูไอติมหน้าแดกกว่านะ ไม่ยอมซื้อแดกอีนี่ไม่ยอมซื้อแดก ไปซื้ออะไรแดกก็ไม่รู้ที่มันไม่สวยอ่ะ เราก็อยากได้อาหารสวยๆมาให้คนดูนะเวลาแดกก็อาหารอย่างเงี้ยเออสวยๆมานั่งตะตั้งเรียงเป็นชุดๆให้คนดูเออว่ามันน่าแดกอีนี่เลือกอาหารไม่เป็นอ่ะดูแล้วเดี๋ยวดูตอนมันแดกแล้วกัน นี่อาหารสดก็มี นะกุ้งหอยปูปลา น้ำเต้าปูปลาเนี่ยพวกนี้ก็มีเหมือนกัน ไอติมนะมีทั้งตั้งหลายร้านนะไอติมไม่รู้ไอติมร้านไหนบ้างตาลายไปหมด เยอะแยะไปหมดอะ เนื้อก็เนื้อนี่ ไส้กรองไส้กรอก นี่จะถ่ายป้ายตามนี้ก็ได้บางร้านก็ปิดหรือยังไม่เปิดไม่รู้นี่ โซนนั่ง คือเหมาะช่วงเย็นมากกว่าช่วงกลางวันแดดร้อนมากร้อนอบอ้าวสุดๆ อืม ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะใครที่ยังไม่เคยมาก็แวะมาได้ Google Map พิมพ์เข้าไปเลย นี่พวกอ่าอะไรเนี่ยทอดทอด นี่เจอตู้อีกแล้วจะจะแวะอีกแล้วเลยต้องบอกว่ามึงไปได้แล้วไอ้ตู้พวกนี้มันไม่สวย มึงจะแวะถ่ายทำไม เห็นไม่ได้นะเห็นไอ้ตู้พวกนี้จะวิ่งเข้าหาอย่างเดียว จนต้องตัดออกไม่รู้กี่นาทีเนี่ยนะไปมัวแต่เขาเรียกอะไรจะผสมพันธุ์กับตู้ อะไรพวกนี้นะ เดินไปเดินมาก็จะวิ่งเข้าหาตู้แทนที่จะมาดูอาหารให้ผู้ชมดูนะนี่นะอาหารสด อาหารทะเลสดเนี่ย ก็ว่าไปเขาก็ปิ้งย่างให้เลยเนี่ยตรงนี้ โลเท่าไหร่กิโลเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะ กุ้งหอยปูปลาสดๆกุ้งมังกร สำหรับโซนพวกชอบทำบาปสดๆตรงนี้ก็เชิญ คือเป็นอะไรนักโทษประหารนะอ่านี่ตรงนี้ แดกสดๆมันก็ตายสดๆให้คุณเห็นนะคุณก็ยังพอใจกับอาหารแบบนี้ก็แล้วแต่ นี่มีหมาเน่านอนตายอยู่ตัวหนึ่งหรือยังไงไอ้ดำ เดินสำรวจไปเรื่อยนะอาหารหลากหลายทั้งเนื้อทั้งของหวานน้ำครบบริบูรณ์แล้วก็โต๊ะนั่ง มาได้เวลานั่งแดกก็ย้ายอากงอาม่านะเดี๋ยวย้ายออกมาข้างนอกเนื่องจากว่าโซนตรงนี้ก็ลมจะมีลมโกรกเย็นหน่อย นี่ก็มานั่งแอบแดก นี่เต้าหู้ น้ำเต้าหู้ทรงเครื่อง กับปลาทั้งโก แดกไป ดูทำหน้าตาอีหา เหมือนกับ ยังไม่ได้รับ รสชาติอะไรเลยอร่อยแล้ว ให้พูดว่าอร่อยยังไงมันหวานมันเผ็ดมันเปรี้ยวมันมันยังไงอีนี่ทำไม่ได้นะเลยต้องมานั่งพากใส่โอ้ยเมื่อยเมื่อยนะถ่ายไปเสร็จก็ต้องมานั่ง พากใส่เนี่ยแล้วก็พูดอะไรอะไรก็ไม่รู้พูดของมันคนเดียวอ่ะ อันนี้ก็เบียร์สด อ่านโซนเบียร์สดของเมานั่นแหละไม่รู้ออกคลิปได้เปล่าอ่านี่ ถ่ายไปถ่ายมาแล้วโดนกววเซ็นเซอร์เนื่องจากว่าของพวกนี้ก็ ไม่ควรจะถ่ายออกนะเพราะว่าแดกแล้วก็มีแต่เรื่องไอ้ของพวกนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าเอามาถ่ายให้ดู อ่าอ่า อันนี้ก็โทนถัง ถังน้ำมันหรือยังไงเอามาทำเป็นโต๊ะนั่งนี่เดี๋ยวเราก็ย้ายมานั่งตรงโซนนี้หน่อยลมเย็นหน่อย นี่ ย้ายอากงอาม่ามานะอากงอาม่าก็เซลฟี่ไปก็มีถ่ายให้อากงอาม่าบ้าง นี่อากงก็ยังฟื้นจากอาการป่วยก็จะเดินไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะก็พามา รีแลกซ์ ต่างจังหวัด พักฟื้นกันแบบนี้ก็ได้เดินออกกำลังกายอพอประมาณนี่ของแดก ที่ไปซื้อมาก็ ไม่ต้องมีจานแบบว่าเก็บไปล้างนะเนี่ยก็จะเป็นจานพลาสติกแบบนี้หรือกล่องโฟมหรือจานโฟมแล้วก็ช้อนพลาสติก ซื้อมาแดกเสร็จก็ทิ้งขยะไปเลยแค่นั้นเอง นี่กุ้งอบวุ้นเส้นหรือยังไง นี่ทำเป็นเป่าอีหา เคี้ยวสองทีอร่อยเลยกลืนเลยนี่โอ้อร่อยทุกอย่างอีนี่แดกอะไรไม่มีไม่อร่อยนะ แม้แต่ขี้กูก็ว่าน่าจะอร่อยด้วยแหละพยักหน้าอร่อยอร่อยอร่อยยังไงบอกผู้ชมไม่ได้อีกว่าอร่อยยังไง ถ้าเป็นผมรีวิวแดกนะผมก็เออมันมันดีนะมันกรอบดีนะมันนุ่มดีนะก็ควรจะพูดไปใช่ไหมอ่าหรือว่ามันเผ็ดมันหวานกลมกล่อมกำลังดีก็น่าจะพูดสื่อไปอีนี่อร่อยทำได้แค่นี้สุดท้ายก็เลยต้องมานั่งพากใส่เนี่ยแหละกูก็เมื่อยเมื่อยเนี่ยแทนที่จะบอกเออน้ำจิ้มรสชาติดีหรือเปล่า นะกุ้งเป็นไงบ้างนะหวานนุ่มอะไรเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย นะแดกแล้วก็ทำหน้าลอยหน้าลอยตาแทะไปแทะมาเนี่ยด้วยความอุบาทของมันเนี่ย ใครอยาก support ก็เชิญได้นะ donate ขึ้นจอได้ นะใครอยากเอาไปเลี้ยงกูก็บอกแล้วกันแดกมื้อไม่แพงแดกสิบมื้อมื้อละห้าพันเองนี่ นี่ความกักขละจนอากงกูต้องเบือนเบิร์นหน้าหนีนะ โอ้อีลูกคนนี้นะจังไรจริงๆ ถ้าแดกถ้าอะไรนะนี่ อืม อากงกูสายหน้าเอือมเลยนะเนี่ยส่วนอาม่าแน่นอนก็นู่นเลยนะแทบจะต้องวิ่งไปอ้วกอะ่ะเห็นลูกลูกตัวเองแดกแบบนี้แล้วนะ จังไรจริงๆนะนี่ ดูฟันก็เหลือง แดกอะไรก็ติดฟันแล้วก็ไม่แปรงฟันด้วยนะเหม็นเหม็นก็เหม็นนะกินตัวก็แรงเนี่ย รู้แดกไม้หาอะไรเนี่ยจนอากงจะพักควักปืนยิงใส่หน้าหรือยังไง <laughs> ไปพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็แซวเบาๆนะเพราะว่าอากงอาม่ามาด้วยแล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ อ้าวให้ทุกคน bye bye นี่คือครอบครัวของหม่อมหมูนะจ๊ะไปละพบกันใหม่คลิปหน้า